อยู่ก่อนแต่งก็ดีนะคะ ถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ เราก็จะได้เลิกกันไป มันแฟร์ๆทั้งสองฝ่ายอะค่ะ ไม่ต้องมาเจ็บตัวเจ็บใจทีหลัง
อยู่ก่อนแต่งคุณแม่คงไม่อนุญาตแน่ๆค่ะ แล้วก็คิดว่าไม่เหมาะสมด้วย
อยู่ก่อนแต่งสมัยนี้เห็นเขาทำกันตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่เห็นผิดอะไรเลยค่ะ ดีซะอีกได้เรียนรู้กันก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Gift for Life รายการที่พร้อมจะมอบของขวัญที่ดีให้กับท่านผู้ชมทุกท่านครับ และผู้ที่จะร่วมพูดคุยในรายการของเราแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ ตอนนี้เนี่ยเรียกว่ากระแสสังคมแล้วก็กระแสของคนที่ต้องการจะใช้ชีวิตคู่เนี่ยเริ่มต้นที่มีประเด็นทางสังคมมากมายเลยทีเดียวครับ มีหลาย ๆ คนชอบมาถามผมแล้วก็มาปรึกษาครับคุณหมอเขาบอกว่าท้ายที่สุดก่อนจะแต่งงานกับใครเนี่ยเราควรจะทดลองอยู่กับเขาก่อนที่จะแต่งงานดีไหมครับคุณหมอ
อันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนนะคะว่า คำถามนี้ขอตอบในฐานะแพทย์นะคะ
ครับ
เพราะว่าเป็นสูตินรีแพทย์
ครับ
และขณะที่ใช้ชีวิตในการทำงานเป็นแพทย์อยู่เนี่ยจะมีหน่วยหนึ่งที่เราต้องดูแลคนไข้เราเรียกว่าวิชา
ครับ
marital counseling
อืมคืออะไรครับ
คือการ ให้คำปรึกษาก่อนแต่งงานค่ะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะต้องบอกว่าโลกใบนี้เนี่ยเป็นโลกที่ต้องเข้าใจอะไรมากๆเลยนะคะว่า
อืม
คนสองคนเนี่ยจะอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมีลูกด้วยกันนะคะแล้วก็ดูแลกันและกันไปจนแก่เฒ่าเนี่ยนะคะจะต้องเป็นคนสองคนที่เข้าใจกันได้เป็นส่วนใหญ่ถึงจะไม่ใช่ทุกเรื่องนะคะแต่เรื่องที่เป็นแกนหรือเรื่องที่เป็นเมนเนี่ยจะต้องคิดตรงกันเช่นมีไลฟ์สไตล์ที่ตรงกัน
ครับ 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 อืม ครับ
ชอบงานอดิเรกที่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามจะแนะนำแล้วก็มาประกอบกับผนวกกับขนบธรรมเนียมประเพณีไทยที่เราเองก็ต้องระมัดระวังนะคะคำแนะนำที่จะบอกกับคนไข้หรือบอกใครๆก็คือว่าเราไม่ควรที่จะไปมีอะไรกับใคร
ครับ ครับ ครับ
หรืออยู่กินกับใครโดยที่เรายังไม่มั่นใจว่าเรากับเขาเนี่ยจะมีโอกาสสูงที่จะได้แต่งงานกันแต่ถ้าสมมุติว่าอีกกรณีหนึ่งคุณเรียนหนังสือจบแล้วคุณทำงานละคุณรักกันกับแฟนดูใจกันในเรื่องต่างๆมามากพอสมควรละคุยกันละว่าเราจะมั่นจะหมายกันจะแต่งงานกันคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายดูแล้วเข้าใจกันคุณจะมีชีวิตที่ทดลองที่จะอยู่ด้วยกันในทุกๆเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะคะต้องขอบอกตรงนี้นะบางทีเราใกล้แต่งงานกันละแต่เราไม่เคยอยู่ใกล้ๆกันเลยอะ่ะเช่นเจอกันอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยเวลาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเขากับเรามีอะไรต่างกันหรือเปล่า
ครับ
นะคะส่วนเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สอนคนไข้เหมือนกันนะคะว่าบางครั้งถ้ารสนิยมทางเพศเนี่ยมันแตกต่างกันมากเกินไปเนี่ย
ครับ
มันก็กลายเป็นปัญหาครอบครัวที่ใหญ่มากๆเลยอย่างเช่นพูดแบบแพทย์นะคะขอพูดแบบแพทย์นะคะเช่น
อืม ครับ
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะมีความไม่ปกติในการมีเพศสัมพันธ์ มี sexual perversion
อืม ครับ
นะคะ เช่นต้องมีการทำร้ายร่างกายคู่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไอ้แบบนี้จะไม่มีทางรู้นะถ้าเผื่อไม่ได้ทดลองอยู่ด้วยกันก่อนต้องพูดไว้
โหน่ากลัว ครับ ครับ
หรือบางครั้งเนี่ยความต้องการที่แตกต่างกัน เช่นผู้ชายเนี่ยต้องวันละหลายๆครั้ง แต่ผู้หญิงไม่ไหวอย่างนี้นะคะ
อืม ครับ
แต่งงานไปมันขมขื่น
มันอาจจะมีปัญหาครอบครัวในอนาคต
ก็บอกใครไม่ได้ฝรั่งเขาถึงบอกว่าเขาเนี่ยจะเมื่อเขาใกล้แต่งงานเขาจะทดลองอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วไป
ครับ
อยู่ด้วยกันได้เราแต่งงาน ดีกว่าเราแต่งงานไปเนี่ยแล้วเราเนี่ยมีปัญหาแล้วเราบอกใครไม่ได้
ครับ
แต่เขาเมื่อเขาแต่งงานแล้วเขาก็จะซื่อสัตย์ต่อคู่ของเขาตลอดไป
ในที่สุดนะครับคุณค่าของการใช้ชีวิตคู่ก็คงจะต้องเริ่มต้นจากการศึกษาและนี่คือคำแนะนำส่วนหนึ่งครับที่จะทำให้เราได้เข้าใจแนวโน้มของคู่ชีวิตของเราว่าจะสามารถไปด้วยกันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ ด้วยกันได้หรือเปล่าค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งของขวัญสำหรับชีวิตที่รายการของเรานำมาฝากท่านผู้ชมนะครับสามารถติดตามชมรายการ Gift for Life ได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
เราไม่ควรที่จะไปมีอะไรกับใคร หรืออยู่กินกับใคร โดยที่เรายังไม่มั่นใจว่าเรากับเขาเนี่ยจะมีโอกาสสูงที่จะได้แต่งงานกัน